โอเค มาขอทำคลิปอีกรอบทำแต่เช้าเลยเพราะว่ามีงานเยอะมั้ง ทุกคนอย่าลืมมารับกล่องคูปองฟรีไว้นะทุกคน ส่วนเราได้คูปองแบบว่า <laughs> เนี่ย อย่าลืมมาแลกคูปองฟรีไว้นะ ตรงเนี้ย คูปองเปิดเพื่อรับคูปอง limited มีตั้งแต่เก้ามีได้สูงสุดก็คือ 99,999 คูปอง รองลงมาก็คือ 9,999 คูปอง แล้วก็รองลงมาอีกก็ได้ประมาณ 1,999 คูปอง รองลงมาอีกก็999 คูปอง แล้วก็รองลงมาอีกก็คือ เดี๋ยวนะ 510 คูปอง 510 คูปองคือมีโอกาสออกเยอะสุด แต่ถ้าจะเอา 99,999 คูปองคือฝันไว้ก่อน ฝันไว้ก่อนนะ เพราะว่าโอกาสออกคือ 0.09% คือแม่ง คือเอาง่ายๆคือแทบไม่ออกเลยด้วยซ้ำอ่ะ ถ้าโชคดีก็อาจจะออก แต่ถ้าไม่มีดวงมันก็ไม่ออกอ่ะ เอาง่ายๆมันต้องพึ่งดวงเลยอ่ะในการที่จะเอาคูปอง 99,999 คูปองอ่ะ แล้วก็ 9,999 คูปองก็อาจจะมีโอกาสออกอยู่บ้าง ถ้าใครโชคดีจริง ๆ แล้วก็ 1,999 คูปองก็สามารถซื้อ skin ultimate ได้เลยหนึ่ง skin นะคะทุกคน ก็มีโอกาสที่จะออกหรือเปล่า แต่โอกาสออกก็เยอะกว่าพวก 99,999 คูปองกับ 9,999 คูปองแล้วกันนะคะทุกคน แต่ไอ้999 คูปองเนี่ยก็คือมันมีโอกาสออกเยอะกว่า ออกเยอะกว่าละมั้ง แต่ถ้าเป็น900 510คูปองก็คือเราได้แล้ว ออกง่ายๆนะทุกคน ประมาณนั้น อย่าลืมมารับคูปองไว้นะทุกคน แต่จะบอกให้ฟังนะว่ามันไม่ได้การันตีทุกคนว่ามันจะได้99,000มันลุ้น มันต้องสุ่มดวงนะทุกคน แล้วก็อย่าลืมมารับ skin อีเจยีนาแบบเจยีนาก็มีอยู่ในกล่องของ skin อีนางอีเจ skin ตรงเนี้ย อย่าลืมมารับด้วยนะคะทุกคน แค่จะมาทำคลิปบอกว่าอย่าลืมมารับคูปองฟรีกันด้วยนะ แล้วก็อยากจะรู้ว่าฉันจะเอาไปซื้ออะไรดีวะ จะไปซื้ออะไรดีอ่ะ โอ้ยอันนี้เกลือแน่ๆเลยเว้ย ฉันจะไม่เอากล่องเกลือโดยเด็ดขาด อันนี้ก็ไม่เอา อันนี้ก็ไม่อยากได้ ต้องซื้อ skin เท่านั้นแหละ แต่ skin เฮลเราอยากได้อะแต่มันแพงว่ะ แพงจนวัวตายควายล้มกันเลยทีเดียว นะจ๊ะท่านผู้ชม อุ้ยแม่ skin มาติเคิลเปิดฟรี เปิดให้เล่น skin ฟรีแค่ไม่กี่วันละมั้ง อุ้ย710คูปองไม่มีตังค์ไม่มีตังค์ซื้อ skin ultimate เราเป็น main เทลนะเว้ยแต่เราไม่มีตังค์ซื้อจบปะ ไม่มี ไม่มีตังค์ อ้ายไม่มีเงิน ซื้อน้องนาง ทำไมไม่เหลือสัก510คูปองวะมัน skin อะไรวะ skin legend แต่ไม่510คูปอง skin ultimate ยังพอคุยได้ โอเค อันนี้เราจะมาทำคลิปว่าแหละว่าเราจะเลือกซื้อ skin อะไรดีวะที่มันคุ้มกับตัวเอง คาเฟนี่ไม่ค่อยได้เล่นอะไม่คุ้ม ไม่ค่อยคุ้ม1,200คูปองไม่ใช่อันนี้ เล่นอะไรดีวะ เอา skin อะไรดีอะ ในใจก็มี skin แค่ skin แอนเนตอะ อันนี้แอนเนตอันนี้ก็ไม่ได้ อันนี้ก็ไม่ได้ heroic เหรอ ไม่เอาอะไม่อยากซื้อ skin heroic มันไม่คุ้ม อาญาได้ไหมอาญาอาญาอาญาไม่ได้อะทุกคนอาญาไม่ได้ อาจจะยังนะ โอ้ยยังนะจริงๆอุ้ยยังไงดีวะ skin legend บัตเตอร์ไฟดีไหมหรือ skin มันมีแค่ทุก skin แล้วอ่ะ เราอยากได้ skin แอนเนตว่ะเดี๋ยวจะไปซื้อ skin คิสซี่ดีวะ ยังไงดีชีวิตดีนะไม่ได้99,999คูปองไม่งั้นคงตัดสินใจยากอะเอาอะไรดีอะอยากได้ skin ผึ้งก็อยากได้ อันนี้ก็อยากได้ อันนี้ก็อยากได้แอนเนตชุดว่ายน้ำคงต้องตัดสินใจแล้วว่ะ มันอยากได้นะเว้ยแต่แบบ ซื้อได้ skin เดียวอะเออทำไม GM ทำไมโชคไม่เข้าข้างให้ฉันได้99,999คูปองวะ ถ้าโชคเข้าข้างน่าจะดี เอาไงดีวะเฮเอาแอนเนต skin อะไรก่อนดี เตียวเซียนไม่ได้วะเตียวเซียนแพงโคตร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 เลย oh my god เอา limited ส้มหรืออยากได้ skin ผึ้งว่ะ เอาไงดีวะ ผึ้งก็น่ารัก เอานี่แล้วกัน จบ <laughs> สุดท้ายก็ไปยอมอกแตกตายกับ skin นี้ <laughs> เย้ skin แอนเนตแล้วนี่แหละที่เราอยากได้อยู่เหมือนกันแต่แบบเอ้ยแต่ก็อยากได้ skin อีก skin หนึ่งอะอะไรวะมันคือ skin อะไรวะลืม skin ที่มันเป็นของ เนี่ย ต้องรอซื้ออีกแล้วรอ GM แจกคูปอง เพิ่มจะซื้อ skin บีพึ่ง ไม่ใช่แม่ไม่ใช่มีแอนเนตนะแต่รักแอนเนตว่ะ ไม่รู้สิ เดี๋ยวเปลี่ยน main ก่อนแอนเนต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 อยู่ไหน โอมาเธอนะกอะไรแม่มา เป็น main sup ที่แท้จริง แต่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เล่น RoV แล้วเพราะขี้เกียจเล่นรำคาญเซ็งมันเซ็งเซ็งอ่ะนะท่านผู้ชมเข้าใจไหมเรา skin ไม่เยอะมากจริง ๆ นะ ในดีมีแค่ไม่กี่ skin อะ เดี๋ยวเปลี่ยน skin ลิเลียน่าก่อน ลิเลียน่าแล้วก็ไม่มี skin ดีๆหรอก เพราะว่าไม่อุ้ยเช็ด oh my god โอ้ยการฟิน GM ปล่อย skin หลุด skin หลุด rate skin หลุด rate บ้านสิท่านผู้ชมโอ้ยแต่ skin นี้ก็สวยนะท่านผู้ชม แต่แบบ โอ้กูล่าไม่มี skin เหมือนกันเลยเพื่อน <laughs> เปลี่ยน skin ก่อน อันนี้ก็ เออโอเค โอ้ย dimension ไม่ใช่ dimension ดิไอ skin นี้นี่หว่านางฟ้า miracle แต่ไม่ชอบอะไม่ใช่ main เล่นไม่เป็น ถ้าเราปลดล็อก skin ขนาดนี้มันน่าจะเป็น VIP 10ได้ปะนี่ไง skin จอมที่เราอยากได้ มันหล่อนะเว้ยแกสำหรับผู้หญิงคือมันหล่อว่ะ ชอบ จอยุกระบี่จีนน่ะ แต่เราไม่มีอันนี้ที่มันเปิดใช้ได้มันคือเช่าหล่ออีหลีโว้ยหล่อจนแบบร้องกรี๊ดได้เลยอ่ะเออ
เบา
อาจารย์ท่านผู้ชมแล้วก็
ๆน้ำเบาๆ
skin เดี๋ยวเซียน
ตำรวจเขานอนอยู่ข้างนอก
เปิดได้แค่ skin ฟรีเลยเนี่ย
ควรทำเพื่ออะไร เล่นฟรีไฟ
อันนี้ก็สวยค่ะ โอเค ก็เท่านี้แล้วกันนะทุกคน อย่าลืมรับคูปองฟรีกันด้วยล่ะอีอีอีนี่คูปองฟรีนี่ โอ้โหเชิญมาแต่เช้าเลยแม่ ก็มารับตรงนี้นะทุกคน รับคูปองฟรี กับ skin ยีน่าฟรี โอเค โอเค ไปแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบาย